ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับถาม-ตอบ คุณหมอฮีโร่วันนี้นะคะเรายังคงอยู่กับเรื่องราวของศูนย์ผ่าตัดผ่านกล้องค่ะและวันนี้ก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากนายแพทย์วีระเดช เลิศดำรงลักษณ์นะคะซึ่งเป็นแพทย์ศัลยศาสตร์ทั่วไปประจำศูนย์ผ่าตัดผ่านกล้องของโรงพยาบาล Rajthanee ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะวันนี้คุณหมอจะมาแนะนำอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือที่ใช้ในส่วนของงานผ่าตัดผ่านกล้องค่ะคุณหมอเล่าให้พวกเราฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าอุปกรณ์ต่างๆที่คุณหมอเตรียมมาวันนี้ มีอะไรบ้างและใช้ยังไงบ้างค่ะ
ได้ครับ ก่อนอื่นผมต้องขอแนะนำตัวหลักใหญ่ๆนะฮะที่สำหรับใช้ในการผ่าตัดก็คือ
ค่ะ
อุปกรณ์เซตเขาเรียกว่าเป็น tower set นะฮะ
ค่ะ
สำหรับการผ่าตัดเนี่ยเราก็จะมี ตัวกล้องแล้วก็ตัวเลนส์นะฮะ
อืมอันนี้
ตัวเลนส์
เปิดจอให้ดูเลยได้ไหมคะ
ขอบคุณมากครับ ตัวเลนส์เนี่ยเราก็เป็นลักษณะของเลนส์ สี่ เค นะครับ
กล้องชัดมากนะคะ
ทำให้ มองเห็นภาพได้ชัดเจน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการผ่าตัดมากนะฮะสำหรับในที่
ค่ะ อืม
เราต้องการเลาะให้มันเห็น เนื้อเยื่อให้มันชัดเจนนะครับ
ค่ะ
สำหรับกล้องตัวนี้เนี่ยเราก็จะ ส่องผ่านเข้าไปทางรูสะดือนะฮะซึ่งจะเป็นการ
อ๋อ
หลบแผลเป็นได้ เวลาหลังผ่าเสร็จเนี่ยเราก็จะไม่เห็นแผลครับ
ค่ะ อืม
ในบริเวณอื่นก็สามารถทำได้อย่างเช่นการผ่าตัดทรวงอก นะฮะเดี๋ยวนี้ก็
ค่ะ
มักจะใช้การผ่าตัดสองกล้องเป็นหลัก
ค่ะ
เพราะว่าอะไร เพราะว่า รูที่เราเข้าไปเนี่ยเล็กมาก นะฮะแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยที่ไม่ได้ผ่าตัดช่องอกโดยที่ไม่ได้ใช้กล้องเนี่ยเราจะต้องเปิดหน้าอก
อืม ค่ะ
แล้วต้องมีการดึงเปิดอย่างกว้างเนี่ยหลังผ่าตัดผู้ป่วยจะเจ็บมาก นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าใช้การผ่าตัดสองกล้องเนี่ย ความเจ็บปวดนี่มันจะ น้อยน้อยจนถึงสามารถลุกขึ้นเดินได้ในวันรุ่งขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ งั้นอุปกรณ์นอกเหนือจากทั้งสองส่วนนี้แล้วมีเรามีความแตกต่างในเรื่องของเลนส์ไหมคะต้องเปลี่ยนเลนส์ต้องเปลี่ยน ขนาดของตัวกล้องหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
โอ้ คำถามดีมากครับ เพราะว่าอย่างเช่นเลนส์ตัวนี้เนี่ยฮะจะเป็นเลนส์เส้นผ่าศูนย์กลาง
ค่ะ
สิบ มิล
ค่ะ
แต่ในบางกรณีอย่างเช่นการผ่าตัดสุภาพสตรีนะฮะ การผ่าตัดมดลูกหรือรังไข่บางบางกรณีเนี่ย
ค่ะ
เราจะใช้เลนส์ให้เล็กลงเหลือ ห้า มิล ซึ่ง ห้ามิลเนี่ยมันจะเล็กมากจน
อืม
<laughs> ไม่
แทบจะแบบคือเล็กคือคุณผู้ป่วยหรือคนไข้แทบจะไม่รู้สึกได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ยิ่งเล็กก็คือยิ่งสามารถที่จะกลับไปทำงานได้เร็วมากขึ้น
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
นะฮะ อย่างตัวนี้เนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปในช่องท้องเนี่ยนะฮะ เราจะต้องมีผ่านตัวนี้ก่อนนะเพื่อเป็นตัวยึด นะฮะ
อา
นะฮะเป็นตัวยึด
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ตรงผิวผนังหน้าท้องเวลาเราใส่กล้องเข้าไป
ค่ะ
มันจะได้มีรูให้เราสามารถผ่านไปได้ทุกครั้งที่เราใส่กล้องนะครับ
อืมค่ะ
รูเล็กรูใหญ่ก็ต่างกันนะฮะอย่างเช่นอย่างเงี้ยครับรูเล็กลงก็สำหรับแผลที่เล็กลงนะครับแล้วแต่ว่าการผ่าตัดนั้นเป็นการผ่าตัดอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยเราเวลาเข้าไปใช่ไหมเราก็คงต้องต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมือในการหยิบจับด้วยนะครับ
อืม
พวกนี้ก็คืออุปกรณ์ในการหยิบจับ จะเห็นว่าปลายเนี่ย
ค่ะ
นะฮะไว้คอยหยิบจับ แต่ถ้าเป็นการผ่าตัดสมัยเก่าที่เราต้องเปิดเปิดช่องท้องหรือเปิดหน้าอกเนี่ยเราต้องเอามือทั้งมือเข้าไปเลยก็คิดดูเองก็แล้วกันครับว่าเอามือเข้าไปทั้งมือเนี่ยมันจะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แผล
ทำให้คนไข้เจ็บปวดมากแค่ไหนแต่นี่เราเหมือนเอาตะเกียบมาหยิบ
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ เป็นความรู้มากๆเลยค่ะคุณหมอคะสำหรับวันนี้อย่างน้อยเราพวกเราเองก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้สำหรับศูนย์ผ่าตัดผ่านกล้องที่โรงพยาบาล Rajthanee นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยและให้ความรู้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ยินดีครับ
โอกาสหน้าคงมีโอกาสได้คุยกับคุณหมออีกสำหรับวันนี้ดิฉันและคุณหมอต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ